You can't fly. Superman can fly.
เขาคือซุปเปอร์ฮีโร่คนแรก
Think I cut a bus in half?
ในครอบครัว
The Scarab is trying to become one with you.
Oh, I forgot how bad it looks.
Blue Beetle สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ด้วยราคาช็อปถูกจริงต้องบิ๊กซี แอล จี Smart ที วี สี่สิบสาม นิ้ว เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Happy Price กล่องอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย ลิตรเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซาบีน่าซื้อชั้นในกางเกงชั้นใน ซื้อ สอง แถม สอง ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ปาร์ตี้ท้าแดด ทั้งคล้ำ ทั้งเหนอะ
นี่บิโอเร ยู วี body serum บล็อกเก่งคูณ สาม บล็อกแดด ฝุ่น เหนอะหนะเบาสบาย ปล่อยจอยได้ทุก moment กันแดดตัวท็อป สี่ สูตรลุคใหม่
นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี
สิ่งที่ย่าชอบที่สุดคือความเรียบง่าย ที่ไปกับย่าได้ทุกที่ เป็นตัวเองได้ในแบบที่สบายที่สุด เสื้อยืดยูนิโคลความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา
ใหม่ Swensen's Toasty Sundae อร่อยโดนใจ เริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท ที่ Swensen's เท่านั้น
ดวงใจจอมกระบี่ ดูย้อนหลังได้ทางแอป วันดี ที่เดียว
ดวงใจจอมกระบี่ดูย้อนหลังได้ทางแอป วันดี ที่เดียว
ทันทีที่ข้าเห็นข้ารู้ทันทีว่านางคือคนที่ข้ารัก
เราสองคนใจตรงกันงั้นหรือ
ละครดวงใจจอมกระบี่ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป วันดี ที่เดียว
ใครเปิดมาเจอผมตอนนี้ต้องหยุดและตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ถ้าไม่อยากแก่ ปีนี้เนี่ยผมอายุเข้า หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ แต่ผิวหน้าผมเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ใช่แบบนี้เลย ดูอย่างรูปนี้สิครับ เห็นไหมครับ ตอนนั้นหมองคล้ำหน้าโทรมหน้าผากเนี่ยมาเป็นคลื่น ใต้ตาเนี่ยแล้วว่ามาเป็นเบ้าเลยตอนนั้น ตีนการ่องแก้มเรียกว่าลากยาวจรดไปถึงคาง ลูกสาวภรรยาเนี่ยแนะนำให้ใช้เซรั่มไตรราจีน่าตัวนี้ครับ ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่าหน้านุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้น พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้ม ใต้ตา ตีนกา หน้าผาก ค่อยๆ แลดูเบา ค่อยๆ แลดูจาง และดูสว่าง พอใจมากๆเลยครับ กับผิวหน้าในวัย หกสิบเจ็ด ปี ใครยังไม่เคยลองอาหมูอยากให้ลองเปิดใจใช้ไตรจีน่าดูนะครับ โปรโมชั่น ห้า นาทีทองสุดพิเศษวันนี้ ใครที่ดูอยู่โชคดีมากๆ เพราะมีให้แค่ ห้า นาทีนี้เท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ส่วนเรื่องเงินมีตอนไหนค่อยจ่ายก็ได้ครับสำคัญคือกดมาจองไว้ก่อนครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือและแอตเลจิน่าเซรั่มสองกระปุกใหญ่ และยังได้เซรั่มสามกระปุกเล็ก เป็นเซรั่มล้วนๆเลย ห้า ชิ้น แปดพันแปดร้อย บาทคือราคาเต็มแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมอยู่วงการมา สี่สิบ ปี อายุก็ปูนนี้แล้วครับ ถ้าผมไม่มั่นใจ ถ้าไตรจีน่าไม่ดีจริง ผมไม่มาพูดให้เสียชื่อครับ ลองก่อนครับ จะได้รู้ว่าไตรจีน่านั้นดีจริง ๆ นะครับ โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือและแอตเลจิน่าเซรั่มสองกระปุกใหญ่ และยังได้เซรั่มสามกระปุกเล็ก เป็นเซรั่มล้วนๆเลย ห้า ชิ้น แปดพันแปดร้อย บาทคือราคาเต็มแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดบสูตรใหม่ ผมเสียให้ดูสวยจริง
ผมสวยแม่มันจริง โดบที่ทำให้กลับมาใช้โดบจริง
โดบสูตรอัปเกรดใหม่ ผสานเซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุงตรงจุด
โดบสูตรใหม่เปลี่ยนไป จริง
พวกเธอพิสูจน์แล้ว คุณล่ะ
ลองเป็นต่อหน่อยไหม
เครื่องดื่มเป็นต่อดริงก์มีส่วนผสมของลูกพลับอาร์ติโชกเบอร์รี่รวม สิบสาม ชนิด ให้คุณสดชื่น
สดชื่นไม่เป็นรองใคร เป็นต่อดริงก์พิเศษ สอง ขวด สามสิบ บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
มือแห้งเพราะล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Rhamno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ ช่วยกระจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
แพ็คคู่สุดคุ้มเพียง หกสิบเก้า บาทที่โลตัสถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่างผู้สูญหายรายที่สองจากเหตุพายุงวงช้างพัดถล่มเรือนักท่องเที่ยวจมกลางปากอ่าวบางตะบูนจังหวัดเพชรบุรีโดยร่างลอยอยู่กลางทะเลห่างจากจุดเรือจมประมาณสิบเมตรครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยืนยันมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตสองรายบาดเจ็บห้าคนเตรียมมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกันต่อในรายการรู้ไหมใครโสดครับ
ดวงใจจอมกระบี่ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่ง
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามหกเก้าผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้าสามหกเก้า
กาแฟที่ดี ต้องแฟร์กับคนดื่ม แฟร์ กับคนปลูก และแฟร์กับโลกใบนี้อย่างยั่งยืน คาเฟ่อเมซอนกาแฟที่แฟร์กับคนทั้งโลก
สนับสนุนโดย แป้ง บี เอส ซี ตัวจริง สวยจริง เปาวินวอชอัปเกรดใหม่ พร้อมวินทุกคราบ หอมติดผ้านาน สามสิบ วัน เอส ยี่สิบหก Gold และใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold Pro ซี สาม มีสฟิงโกไมอิลินเภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย และช่วงเวลาสำคัญ